กลับเข้ามาสู่รายการสบายดีซีทรูกันต่อนะคะท่านผู้ชมเมื่อกี้เนี่ยอลิสพูดถึงขนมที่ทานแล้วไม่อ้วนนะคะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยอลิสจะมาพูดถึงเรื่องการทายนิสัยจากคนที่ชอบทานเค้กในแต่ละประเภทกันนะคะเพราะว่าบางคนอาจจะแบบว่าอยากจะรู้ว่าคนที่เราชอบอย่างเงี้ยเขาชอบทานเค้กเนี่ยเขาจะเป็นคนยังไงหรือว่าเราอยากจะรู้ตัวเราเองด้วยนะคะว่าเราลักษณะนิสัยเป็นยังไงกันเนาะอลิสก็เลยเอาการทายนิสัยจากคนที่ชอบทานเค้กหรือว่าประเภทเค้กที่ชอบมาฝากกันนะคะอย่างแรกเลยเริ่มต้นด้วยบราวนี่เค้กก่อนดีกว่าบราวนี่เค้กเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบผจญภัยชอบการต่อสู้เป็นคนอารมณ์ดีแต่ว่าบางครั้งก็ชอบปล่อยมุกแป๊กๆออกมาตรงปะบราวนี่เค้กส่วนมากหนุ่มๆชอบกันนะใช่ไหมเพราะว่ามันไม่เลี่ยนมากกำลังพอดีนะคะ น่าจะใช่กันนะถ้าเกิดว่าตรงกันนี่แสดงว่าเลิศเหมือนกันนะคะอย่างที่สองค่ะอย่างที่สองก็คือเป็นสตรอเบอรี่เค้กสตรอเบอรี่เนี่ยอลิสรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ basic คนน่าจะชอบกันเยอะเพราะว่ามันคือเค้กผลไม้ไม่เลี่ยนแล้วก็เด็กๆอ่ะน่าจะชอบทานกันนะคะมาลองดูคำทำนายกันบ้างดีกว่า ทำนายนิสัยนะคะเค้กสตรอเบอรี่เนี่ยเป็นคนที่น่ารักอบอุ่นโรแมนติกช่างเอาอกเอาใจแต่บางครั้งก็งี่เง่าเหมือนกันแสดงว่าอย่างนี้เนี่ยทายนิสัยจากแบบคนที่ชอบกินสตรอเบอรี่เค้กก็จะเป็นคนที่นิสัยเด็กๆเนาะอันละแต่ว่ายังไม่หมดแค่นี้นะคะยังมีทายนิสัยจากประเภทเค้กที่ชอบอีกนะคะอีกหลายอย่างเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้ไปชม MV สวยๆกันก่อนดีกว่าละกันเนาะแล้วเดี๋ยวเบรกหน้าเรามาดูกันต่อละกันเนาะว่าคนที่ชอบของคุณเนี่ยชอบทานเค้กแบบไหนแล้วนิสัยเป็นยังไงนะคะ กลับเข้ามาสู่รายการสบายดี C2 กันต่อนะคะตอนนี้ก็ มาพูดกันต่อดีกว่าเพราะว่าหลังจากเมื่อกี้เราที่อลิสทายนิสัยนะคะจากคนที่ชอบทานบราวนี่เค้กแล้วก็ทานสตรอเบอรี่เค้กกันไปแล้วนะคะแต่ว่าเนี่ยมาต่อกันดีกว่าช็อกโกแลตเค้กค่ะช็อกโกแลตเค้กเนี่ยน่าจะเป็นเค้กที่ คนหลายคนน่าจะชอบกันเนาะทานตั้งแต่เด็กๆยันโตหนุ่มๆก็น่าจะชอบกันเพราะว่าช็อกโกแลตนี่เป็นอะไรที่ basic นะคะใครหลายคนชอบทานช็อกโกแลตก็ชอบทานช็อกโกแลตเค้กกันนะคะเขาบอกว่าคนที่ชอบทานเค้กช็อกโกแลตเนี่ยจะเป็นคนเซ็กซี่ แต่ว่าอารมณ์ร้อนเขาเป็นคนที่ทะเยอทะยาน แต่ว่าไม่ค่อยพอใจกับอะไรที่มันเรียบๆนะคะแต่ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่แสวงหาความสุขอยู่เสมอนะคะนี่แหละคือคนชอบเค้กช็อกโกแลตนะคะส่วนเค้กไอศครีมนะคะต่อมาเนี่ยเป็นนักกีฬาชอบผจญภัยนะคะเขาก็จะเป็นคนที่ชอบยึดตัวเองเป็นหลักนี่ตรงหรือเปล่าคะ น่าจะตรงกันบ้างแหละเนาะหลายๆคนชอบทานเค้กอะไรส่งมาบอกกันด้วยละกันนะคะยังไงตอนนี้ก็ไปชม MV กันต่อเลยดีกว่านะคะจากอาร์สยามค่ะ
ID C True.
ซีทรูกันต่อนะคะท่านผู้ชม หมดเวลาของอลิสแล้วนะคะ รู้สึกใจหายมากๆเลยอยากจะบอกว่าการเปลี่ยนแปลงบทบาทของตัวเองนอกจากศิลปินมาเป็นพิธีกรเนี่ยช่างตื่นเต้นแต่ก็ประทับใจมากๆเลยละกันนะคะ แต่ว่ายังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยละกันนะคะท่านผู้ชมยังไงก็อย่าลืมติดตามอลิสได้นะคะ ที่รายการสบายดีซีทรูนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ ช่วงเวลาตั้งแต่ 4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ มีพิธีกรสาวเซ็กซี่ทั้งหมด 7 คน 7 วัน 7 สไตล์ 7 อารมณ์เลยนะคะ มาแลกเปลี่ยนมอบความสุขให้กับท่านผู้ชมกันนะคะ วันนี้ก็เป็นหน้าที่ของอลิสก็รู้สึกดีใจมากๆ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยอีกครั้งหนึ่งละกันนะคะสำหรับใครนะคะที่มีคำถามเนี่ยอยากจะทราบคำตอบหรืออยากจะรู้อะไรนะคะสบายดีซีทรูมีคำตอบให้คุณแน่นอนค่ะ เพียงให้คุณส่งคำถามเข้ามานะคะ ที่สบายดี-tv@hotmail.com นะคะนี่ขึ้นอยู่ข้างล่างแล้วนะคะ ส่งเข้ามาเลยอลิสสัญญานะคะ แล้วเชื่อว่าพี่ๆหลายคนที่เป็นพิธีกรด้วยกันนะคะ จะหาคำตอบมาให้ท่านผู้ชมแน่นอนนะคะ วันนี้หมดเวลาของอลิสแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันถึงอลิสด้วยละกันนะคะ จุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ
สบายดีซีทรู